เป็นหูเป็นแผล อีหล่ากูสู้ น้ำลาย เอาน้ำลายถูแผล เอาน้ำลายล้างแผล นางงามเอ้ย นางงามลูก หน้างำหน้าแหง้มเป็นแมงระงำ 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 อย่านะ หยุด หยุด เอาขาออกเดี๋ยวนี้ หยุดเลย เอาออก เอาขาออก เอาออก อะไรก็ห้ามใช่ไหม อะไรก็ห้าม จะทำอะไรได้เนี่ย ทำอะไรได้เนี่ย คันเฉียว ทำอะไรได้เนี่ย หยุด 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 หยุด